พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช หรือรัชกาลที่ 9 เป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงมีพระอัจฉริยภาพและคุณูปการอันล้นเหลือในหลายด้าน หนึ่งในนั้นคือด้านคีตกวี ซึ่งเป็นมิติที่สะท้อนถึงพระอัจฉริยภาพในศาสตร์และศิลป์แขนงดนตรี ไม่เพียงแต่ในเชิงของความรักและความเข้าใจในดนตรีเท่านั้น แต่ยังแสดงให้เห็นถึงการใช้ดนตรีเป็นสื่อกลางในการสร้างความสุข ความสัมพันธ์ และสร้างแรงบันดาลใจให้กับประชาชนและชาวโลก จุดเริ่มต้นและความหลงใหลในดนตรี พระองค์ทรงสนพระทัยในดนตรีตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ ทรงเริ่มศึกษาดนตรีด้วยการเรียนเป่าคลาริเนตและแซกโซโฟน จากนั้นจึงขยายไปสู่เครื่องดนตรีอื่น ๆ และศึกษาอย่างจริงจัง ขณะทรงศึกษาที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ พระองค์ทรงมีพระอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านดนตรี ซึ่งช่วยวางรากฐานความรู้เกี่ยวกับดนตรีแจ๊ส เพลงคลาสสิก และการประพันธ์เพลง เครื่องดนตรีที่ทรงโปรดมากที่สุดคือแซกโซโฟน โดยทรงฝึกฝนเป็นประจำ และทรงนำความเชี่ยวชาญนี้ไปใช้ในพระราชกรณียกิจทางดนตรีในเวลาต่อมา การสนพระทัยในดนตรีแจ๊สของพระองค์ได้รับอิทธิพลจากศิลปินระดับโลก เช่น หลุยส์ อาร์มสตรอง ดยุค เอลลิงตัน เบนนี่ กู๊ดแมน นอกจากนี้ยังทรงเรียนรู้เทคนิคการประพันธ์เพลงจากศิลปินร่วมสมัยในยุคทองของแจ๊ส พระราชนิพนธ์เพลงรัชกาลที่ 9 ทรงพระราชนิพนธ์เพลงทั้งหมด 48 บทเพลง ครอบคลุมหลากหลายแนวเพลง รวมถึงเพลงแจ๊ส เพลงบรรเลง และเพลงไทยที่มีเอกลักษณ์ ทรงพระราชนิพนธ์เพลงแรกในปี พ.ศ. 2489 ชื่อว่าแสงเทียน ซึ่งมีเนื้อหาเรียบง่าย แต่เปี่ยมด้วยความหมาย ในเวลาต่อมา พระองค์ได้ทรงพระราชนิพนธ์เพลงอีกหลายเพลงที่กลายเป็นที่รู้จักและเป็นที่รักของคนไทย เช่น ใกล้รุ่ง หรือ Near Dawn เป็นเพลงที่อบอวลไปด้วยความหวังและความงดงามของธรรมชาติ สายฝน Falling Rain ถ่ายทอดอารมณ์อันอ่อนโยนที่ได้รับแรงบันดาลใจจากธรรมชาติ ยามเย็น Love at Sundown เป็นเพลงที่มีสไตล์แจ๊ส มีเมโลดี้ไพเราะและบรรยากาศแบบโรแมนติก เพลงพระราชนิพนธ์เหล่านี้แสดงถึงพระปรีชาสามารถในการถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึก และแนวคิดอันหลากหลายผ่านบทเพลงที่เข้าถึงจิตใจผู้ฟัง การทรงดนตรีและสร้างแรงบันดาลใจ พระองค์ไม่ได้เป็นเพียงนักประพันธ์เพลง แต่ยังทรงแสดงดนตรีในโอกาสต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ทรงร่วมวงดนตรีกับกลุ่มศิลปินในประเทศและต่างประเทศ เช่น การบรรเลงเพลงร่วมกับวงออลสตาร์แจ๊ส หรือการทรงดนตรีแจ๊สร่วมกับศิลปินในตำนานที่สถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงวอชิงตัน นอกจากนี้ พระองค์ยังทรงใช้ดนตรีเป็นสื่อในการสร้างความสัมพันธ์กับประชาชน โดยเฉพาะการพระราชทานเพลงที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมและความรู้สึกของประชาชนในแต่ละช่วงเวลา เพลงพระราชนิพนธ์จึงเป็นทั้งสมบัติทางดนตรี และเป็นเครื่องมือที่ช่วยหลอมคนไทยให้เป็นหนึ่งเดียว การยอมรับในระดับสากล ความสามารถทางดนตรีของรัชกาลที่ 9 ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ เช่น รางวัลจาก Yale University ที่มอบเหรียญ Sanford Medal เพื่อเชิดชูพระเกียรติคุณในฐานะนักดนตรีแจ๊ส การถวายพระราชสมัญญาอัครศิลปินจากองค์การยูเนสโกที่ยกย่องพระปรีชาสามารถในงานดนตรีและศิลปะ การบรรจุเพลงพระราชนิพนธ์ไว้ในหลักสูตรการเรียนดนตรีของมหาวิทยาลัยดนตรีหลายแห่งทั่วโลก อิทธิพลต่อดนตรีไทยและการอนุรักษ์วัฒนธรรม เพลงพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่ 9 มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาวงการดนตรีไทย พระองค์ทรงผสมผสานความเป็นสากลกับเอกลักษณ์แบบไทยได้อย่างลงตัว ทำให้นักดนตรีไทยในยุคของพระองค์มีความหลากหลายและน่าสนใจ ในขณะเดียวกัน เพลงเหล่านี้ยังสะท้อนถึงความเป็นไทย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมให้คนรุ่นหลังเข้าใจและอนุรักษ์วัฒนธรรมทางดนตรี สรุปคือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงใช้ดนตรีเป็นเครื่องมือในการสื่อสารความรู้สึก สร้างแรงบันดาลใจ และเสริมสร้างความสัมพันธ์ทั้งในและนอกประเทศ พระราชนิพนธ์ในฐานะคีตกวีจึงไม่ได้เป็นเพียงผลงานที่สะท้อนพระอัจฉริยภาพ แต่ยังเป็นมรดกล้ำค่าที่สร้างคุณูปการต่อคนไทยและวงการดนตรีสากลอย่างยิ่ง